สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับอยากให้เรามาตามหลวงพี่บุรีรัมย์นะครับวันนี้แอดมาแล้วนะครับแอดมาแล้วนะครับมาตามให้ตามที่ FC แฟนช่อง เรียกร้องมานะครับซึ่ง มาเที่ยวนี้นะครับแอด มาสายบุญด้วยนะครับซึ่ง มาวันนี้ได้พูดคุยกับหลวงพี่นะครับ หลวงพี่บอก เตรียมการสร้าง วัตถุสถานในวัดนะครับ มีอยู่รู้สึกว่าจะสร้างห้องน้ำนะครับแล้วก็ จะสร้างเป็น เจดีย์คล้ายๆแบบนี้อีก องค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า ท่านจะสร้างแบบไหนอย่างไรนะครับ ว่าเราจะ ช่วย ทางวัด นะครับช่วยสร้างได้ทางไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
ครับเดี๋ยวเราไป ถามหลวงพี่กันนะครับว่าเนี่ยครับกำลังทำเป็นฐานไว้นะครับ เป็นฐานเจดีย์นะครับ ศิลาฤกษ์มือใดก็ครับหลวงพี่
วันที่ 17 มกรา
17 มกราเนาะครับ
บ่ได้บอกหวยเด้อ
คม
แต่ว่าข่อยมัก
ครับ กะบ่ได้บอกหวยแหละแต่ว่า
ข่อยมัก
มักคือกัน17 <laughs> อันนี้หลวงพี่บ่ได้บอกหวยเด้อ
เออแต่ว่าทุกข่อยมัก
แต่ว่าวางศิลาฤกษ์วันที่ 17 มกราเนาะครับเนาะสำหรับ
จ้ะ
FC แฟนช่องนะครับสายบุญนะครับอยาก สิซอยทางวัดร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อสร้าง เป็นเจดีย์เนาะครับ
เจดีย์บรรจุอัฐิ
กับ เจดีย์บรรจุอัฐินะครับก็สามารถ ช่องทางที่ทำบุญนะครับก็ มีอยู่ หลายช่องทางนะครับสำหรับช่องทางแรกก็คือเลขบัญชีวัดนะครับสามารถ โอนเงินเข้ากับทางบัญชีวัดนะครับเพื่อร่วมทำบุญได้นะครับ
ใช้เสียงนำก่อน
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับเลขบัญชีวัดนะครับ ชัดบ่นอน
ชัดบ่เนาะชัดคือเก่าหั่นล่ะ
เลขบัญชี 020 078 028 413 ชื่อบัญชีนะครับเป็นบัญชีวัดนะครับ วัดสุพลสัทธาราม นะครับ ถ้า FC แฟนช่องท่านใดอยากเดินทางมาทำบุญที่วัดเองนะครับจะมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับ เลขที่131หมู่1บ้านโนนสูง ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถเดินทางมาตามที่อยู่นี่ได้นะครับถ้าอยากมาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมสร้างเจดีย์นะครับบรรจุอัฐินะครับ ส่วนตัวเลขนะครับแอด มักวันที่เพิ่นสิวางศิลาฤกษ์นะครับ น่าจะเป็นตรงกลางนี่นะครับ วางศิลาฤกษ์วันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ เลข 17 ครับ 17 เป็นตัวเลขที่แอดชอบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่แอดชอบนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แอดชอบก็คือ
โอ้ยหาอย่างมือดีมือนั่นละ
เลขที่วัดนะครับ 131 ครับ
เนาะว่า
นี่ครับ
27นั่น
หลวงพี่ไม่ได้บอกนะครับ แต่แอดชอบ
อาจารย์ได้จากภาษาแล้วเนาะครับ
131 แล้วก็ 17 นะครับ ก็
ภาษา
ท่านที่อยากเสี่ยงโชคนะครับ ก็ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ
7ว่ะ โอ้ อาจารย์ได้7 พรรษาแล้ว
หลวงพี่ได้7 พรรษา ตอนนี้รักษาการ
รักษาการเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสวัด
ถามอายุสิ
กะถามอายุอันละ
ถามอายุเนาะ
พรรษาก็คือ
อายุอาตมาก็38ย่างเข้า 39
โอ้ อายุ38 ย่างเข้า39
นั่น 38ย่างเข้า39
อันนี้บอกเลขบ่นี่บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
<laughs> ว่าได้ถามอายุถามอายุ
ถามอายุอายุซื่อ
คือว่าเห็นเราหนุ่มๆอยู่นะ
โอ้เห็นนุ่มอยู่เนาะ
เห็นหนุ่มๆนะ
กะ
ไอ้เก่งแค่สนอก
สร้างหลายอย่างเนาะในวัดนี่สร้างโอ้
สร้าง มีบารมีเนาะมีบารมีแบบสร้างได้นะครับ
ครับถ้าอยากร่วมสร้างร่วมทำบุญกับ
อาจารย์ก็ 38ย่างครับ
หลวงพี่ก็
39 นะครับ
เจดีย์
บวชมาแล้ว7 พรรษาเด้อครับพี่น้อง
ตามนี้นะครับเด้อตามที่อยู่ กับสายบุญ FC แฟนช่องนะครับ สายบุญก็ถ้าอยากร่วมสร้างนะครับก็ตามนี้นะครับ หลวงพี่อายุ38ย่าง39บวชมาแล้ว7 พรรษาเอา FC แฟนช่องถ้ามักตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อเป็นแนวทางเนาะครับก็
ใส่เสียงน้ำกัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเขาก็ ขอย้ำ อยู่อีกคือเก่านะว่าเป็น เพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็อยากนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคก็นำไปได้นะครับสำหรับท่านที่ สิมาร่วมทำบุญกับหลวงพี่นะครับ มาร่วมสร้างวัด สร้างวานะครับ
ศิลาฤกษ์วันที่ 17 มกราคม
วัดวาอารามนะครับ ก็สามารถ โอนเงินเข้าบัญชีตามที่โชว์ให้หน้าจอนะครับ หรือว่าสิเดินทางมาเองก็ตามที่อยู่ที่ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเลขบัญชีนะครับ กับบริเวณวัดกะกว้างขวางนะครับกว้างขวาง ซึ่ง หลวงพี่กะ รักษาการเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้เบิ้งรอบๆวัดจักหน่อยนะครับ โอ้อยู่ไกลๆนะครับสร้างหลายอย่างครับเราสร้างไว้หลายอย่างครับ เป็นพระที่ยัง อายุหน่อยยังหนุ่มอยู่นะครับแล้วก็ สามารถสร้าง ได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีเจดีย์ ต่างๆนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาแอดติพายางเบิงบริเวณวัดอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับท่านที่ อยาก มาซอยทำบุญนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดก็ เรียนเชิญได้นะครับ FC แฟนช่องนะครับ มาร่วมทำบุญได้ซึ่งเห็นหลวงพี่บอกว่าสิสร้างห้องน้ำอีกเดี๋ยวเฮาไปเบิง ห้องน้ำ ที่ว่าที่สร้างนะครับ ที่จะสร้างเจดีย์นะครับ เพื่อที่สิบรรจุอัฐิของเจ้าอาวาสวัดองค์กรนะครับ ซึ่งเป็นมรณภาพไปนะครับหลวงพี่นี่รักษาการอยู่ เราก็เลยสิสร้างเจดีย์หม่องนี้เพื่อ บรรจุอัฐิของเจ้าอาวาสวัดองค์กรนะครับ ที่มรณภาพไปนะครับ ครับถ้าอยากร่วมทำบุญกับบัญชีตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ที่อยู่ถ้าอยากเดินทางมาก็มาตามนี้นะครับ แต่ว่าแอดมักเหรอเด้นี่มักตัวเลข131มักตัวเลข131เลขที่วัดนะครับ อันนี้ผู้สาวครับบ๊ายบาย อันนี้ผู้ช่องใดล่ะเจ้า
ช่องก็ได้เนาะ
ต้องสาวเทพรักษ์พารวยนะคะ
โอ้สาวเทพลักษ์พารวยช่องน้องไม่นะครับ ฝากช่องให้น้องน้ำแน่เด้อช่องบ่ใหญ่จักเทีย
ดันน้องแน่
บ่ไปบ่มา อ่ะไปเบิ่งกันต่อครับว่า หลวงพี่เราสิสั่งอิหยังอีกแน่นะครับบางหันเฮาไปที่เจดีย์มาแล้วนะครับ เจดีย์นั่นสร้างเพื่อบรรจุอัฐิของเจ้าอาวาสวัดองค์กรนะครับ ซึ่งหลวงพี่ได้มีโครงการว่าที่สร้างนะครับ ซึ่งงบประมาณก็อยู่ประมาณ งบประมาณที่สร้างเจดีย์นะครับ
เซ็นสัญญาไว้600,000
โอ้เซ็นสัญญาไว้600,000เนาะครับ ครับ FC แฟนช่องนะครับอยากมาร่วมสร้างนะครับ เพื่อ
ใช้งบประมาณ600,000
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
สร้างเจดีย์
เป็น FC ที่อยากได้ตัวเลขนะครับ ซึ่งหลวงพี่นี่มีเส้นนะครับ มีเส้นเว้าตัวเลขขึ้นมานี่ก็คือเขาเอาไปพิจารณาเบิ้งนะครับ ซึ่งตัวเลขหลาย ๆ ตัวที่ว่ามาเดี๋ยวแอดจะสรุปให้เบิ้งหน้าจออีกเทื่อนึงเนาะครับสรุปให้เบิ้งอีกเทื่อนึงว่า ตัวเลขที่หลวงพี่มีเส้นนะครับ ได้เว้าไปในคลิปนี้นะครับ แต่หลวงพี่บ่ได้บอกเลขนะครับ คือแอดมินก็เป็นคนชอบตัวเลขนะครับ ครับเดินตามหลวงพี่ไปนะครับที่อีกจุดหนึ่งที่หลวงพี่มีโครงการจะสร้างนะครับ ก็คือห้องน้ำนะครับ สร้างไว้เพื่อรับรองญาติโยมนะครับสาธุชนนะครับที่มาทำบุญที่วัดหรือมาทำกิจที่วัดนะครับ ก็
บริจาคสร้างห้องน้ำ
หลวงพี่ก็
ห้องกำลังขึ้น
ยังขาดห้องน้ำอยู่นะครับ ก็เลยทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปดูนะครับ ถ้าท่านใดอยากร่วมสร้างร่วมทำบุญนะครับวันนี้ช่างมาทำแล้วนะครับ
หญิง5ผู้ชาย5
อ๋อผู้หญิงห้าผู้ชายห้าห้องน้ำ 10ห้อง
อันนี้เป็นศาลาปฏิบัติธรรมเวลา ปฏิบัติธรรมประจำปี
ค่ะ
โอ้นี่ครับศาลา
ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรมประจำปี
เวลานั้นกับเขามากห้องน้ำวันนี้
ครับ
ค่ะ
หลวงพี่ก็เลยสร้างห้องน้ำไว้ใกล้ๆนี่เนาะเ
ขาดแค่ของน้ำ
แม่
พื่อที่ญาติโยมเพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้สะดวก
ค่ะห้องน้ำ15,000เนาะค่ะเนาะของน้ำ
ตั้งงบไว้ 10ห้อง ห้องละ15,000
ตัวใดไอ้ ไร
15,000กับ15ท่านแหล้ว <laughs> โอ้ยว่าแต่เลขเขาก็ได้
เอาโอ
เราไม่ได้บอกเลข
้เราบ่ได้บอกเลขแต่ว่าเขาก็ตีเป็นเลขเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเขาก็คิดไปเขาอยากได้เลข
นะส่องเลขเนาะ
15,000
ห้องละ15,000 FC ลองคูณดูนะครับ
ห้องละ 15,000 10ห้องได้ไอ้10 ห้อง
10 ห้อง10ห้อง ห้องผู้หญิง
งบประมาณห้องละ15,000
5ห้อง
10ห้องก็150,000
ห้องผู้ชาย5ห้องห้องผู้หญิง5ห้องนะครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับอยากมาร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำเพื่อเป็น ประโยชน์ให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมณวัดแห่งนี้นะครับก็สามารถ โอนเงินช่วยทำบุญหรือว่าจะเดินทางมาทำบุญที่วัดเองก็ได้นะครับตามเลขบัญชีแล้วก็ที่อยู่ตามนี้เลยนะครับ
สร้างห้องน้ำนะครับ ซึ่งงบประมาณ
ครับเลขบัญชี 020
ต่อห้อง อยู่ที่ห้องละ
078 028 413
15,000 บาท จำนวน10ห้องนะครับ
ชื่อบัญชีนะครับวัดสุพล
ที่เป็นช่องหรือว่าชมอยู่ข้างบ้าน
สัทธาราม ที่อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ131หมู่
สร้างนะครับ
1บ้านโนนสูงตำบลบ้านแพอำเภอคูเมือง
สร้างห้องน้ำ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นะครับผม หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพสร้าง
ครับถ้าอยาก มาร่วมทำบุญนะครับก็เดินทางมาตามที่อยู่ได้นะครับหรือไม่สะดวกถ้าอยากร่วมทำบุญ กับหลวงพี่นะครับก็
หมายเลข
โอนเงินเข้าบัญชีตามนี้เลยนะครับ
ท่านได้ดูกัน
ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ
เลขบัญชีทางวัดเลยนะครับผม
ทางเราวันนี้มาสายบุญนะครับมาสายบุญมาเพื่อ บูรณาการให้กับทางวัดนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับแอดมินก็ มาตามนะครับ หลวงพี่บุรีรัมย์นะครับ ก็มาเป็นสายบุญด้วยนะครับวันนี้มาด้านสายบุญด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะร่วม สร้างหรือบูรณาการวัดแห่งนี้นะครับ ก็ทางหลวงพี่บอกว่านะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับถ้า ใครที่จะมีโชคนะครับหลวงพี่อยากให้มาที่วัดเองนะครับเพื่อที่จะได้มากราบนมัสการ เจดีย์แห่งนี้นะครับที่บรรจุ อัฐิของหลวงพ่อเงินนะครับเจ้าอาวาสวัดองค์แรกๆเลยนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของ คนแถวนี้มากเลยนะครับ อัฐิธาตุ พระครู บวร สมณวัตร อดีต เจ้าคณะ อำเภอคูเมือง หรือหลวงพ่อเงิน ปริปุณณโนนะครับ นี่ครับซึ่งหลวงพี่ก็บอกว่าอยากให้ ท่านที่อยากจะมานะครับ ก็มาตามที่อยู่นะครับ สำหรับตัวเลขนะครับแอดก็ขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ทางช่องของเราก็ ยังย้ำอยู่เสมอว่า เราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขมีเข้ามีหลุดการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง 100% นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ FC แฟนช่องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โชคดี เฮงๆปังๆไปกับงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 นี้นะครับ ครับก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าท่านที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ